เฉพาะเครื่องฉายเท่าไหร่ครับ แสงกี่ลูเมน ตัวนี้จะเป็น Epson นะครับรุ่น eb l สองหกศูนย์ F นะครับเป็นอ่าเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับเป็นเทคโนโลยี สาม แอล ซี ดี นะครับ สาม แอล ซี ดี ก็คือเราจะได้เรื่องแสงใช่ไหมครับแสงจะมันสว่างกว่าโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบอ่าหนึ่งชิปช่วงสีกว้างนะครับทำให้สีสันเนี่ยสดใสสมจริงนะครับสเปคความสว่างอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ANSI Lumen นะครับ สี่พันหกร้อย ANSI Lumen ก็คืออย่างสมมติเราฉายที่ที่มืดที่มืดสนิทแล้วกันนะครับเป็นหน่วยหนังกลางแปลงเนี่ยก็คือจอขนาด สิบสี่ เมตรได้ มีแสงรบกวนประมาณสักสิบเมตรนะครับคือถ้าแสงรบกวนเยอะๆหน่อยก็ประมาณสักจอประมาณสักหกเมตรนะครับประมาณนี้นะความละเอียดตัวนี้เป็น Full HD นะครับ คอนทราสต์อยู่ที่สองล้านห้าต่อหนึ่ง ตัวนี้จะมี Wi-Fi built-in ในตัวนะครับก็คือเราสามารถเชื่อมต่อไปตัวโน้ตบุ๊กมือถือนะครับเชื่อมต่อเข้ากับโปรเจคเตอร์แบบไร้สายได้เลย สามารถใช้งานได้ทั้งฟังก์ชันการแชร์หน้าจอ แล้วก็เป็นฟังก์ชันเป็นการ cast นะครับอาจจะเป็นการ cast โปรแกรม cast กล้องอะไรประมาณนี้ได้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังหาตัวเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับที่สเปคดีๆเนี่ยที่ราคาสามารถจับต้องได้นะผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Epson eb l สองหกศูนย์ F นะครับ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับคุ้มค่าแน่นอน